สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าลบรูปลบไฟล์วิดีโอไปแล้วจะไปกู้คืนจากตรงไหนในเครื่อง Moto G20 ที่เป็น Pure Android เนี่ยนะพี่นะ อันนี้โดยปกติเนี่ยใน Pure Android ใน Moto G20 เนี่ยเขาก็จะมีแค่ตัวคำว่าไฟล์โอเคไหมไอตัวแอปไฟล์เขาเนี่ย เรียกว่าแอปได้ไหม นะช่างมันเถอะเรียกไฟล์ก็แล้วกัน อีกอันหนึ่งก็คือแอปพลิเคชัน Gallery Go ทำมันทั้งสองอย่างเลยก็แล้วกันว่าเราจะกู้จากตรงไหนเพราะบางทีเราก็อยากจะโหลด Gallery Go มาใช้อะมันจะได้ง่ายหน่อยมันจะกู้ยังไงเผื่อไว้ทั้งสองอันเลย เราเข้าไปในไฟล์ก่อนจะกู้ตรงไฟล์นี้ไปทำไงเข้ามาในไฟล์จึ๊กเข้ามาแล้วเราก็ไปกดขีด3ขีดมุมบนด้านซ้ายตรงนี้นะกดลงไปเราก็จะเห็นคำว่าถังขยะพร้อมขนาดเลยว่ามีขนาดเท่าไหร่ กดเข้าไป กดเข้าไปเราก็จะเห็นรูปภาพหรือไฟล์วิดีโอมันอยู่ในนี้ เราจะกู้คืน เห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัดไปกดตรงนี้นะจ๊ะเพื่อจะได้เห็นชัดๆกดจึ๊กก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกติ๊กลงไปจึ๊ก เขาก็จะให้คุณเลือกไหนไปไหนล่ะกู้คืนดีคืนค่าอยู่ตรงนี้คุณก็กดคืนค่าตรงนี้รูปภาพมันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมที่ที่มันเคยอยู่อันนี้เป็นรูปถ่ายมันก็อยู่ในคาเมล่านั่นแหละนะอันนี้เป็นแบบที่ จากในไฟล์เขาก็กู้คืนกันตรงนี้ไปเลือกเอาก็แล้วกันคุณก็ไปกดเอานี่สถานการณ์สมมุติช่างมันเถอะ ถ้าไปใน Gallery Go ไปกู้กันตรงไหนใน Gallery Go ก็กดเข้าไปใน Gallery นะแล้วเราก็ไปที่จุด3จุดมุมบนด้านขวามันอยู่คนละที่กันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายกดลงไปเราก็จะเห็นคำว่าถังขยะอยู่ตรงนี้นี่กดลงไปบนคำว่าถังขยะเราก็จะเห็นรูปภาพที่เราลบมันอยู่ในนี้อันนี้มันไม่ชัดเราเลยลบ <laughs> แล้วก็ จะหารูปชัดมันก็ยากนะถ่ายเด็กอ่ะอันนี้เราอยากจะกู้คืนทำยังไง เราก็เอานิ้วกดแช่ลงไปที่รูปภาพสิจ้านี่มันก็จะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้เหมือนกันนะเรามันก็จะมีคำว่ากู้คืนคุณอยากได้รูปอะไรคุณก็ไปกดเอาเนี่ยติ๊กได้ทั้งนั้นนะติ๊กติ๊กติ๊กก็ได้อันเนี้ยติ๊ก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 ลงไปอย่างนี้นะหรือนั่นแหละช่างจะติ๊กก็ติ๊ก เราไม่ติ๊กเราก็กดย้อนกลับเพราะเราจะไม่ได้คิดจะกู้คืนนะหรือกดคำว่ากู้คืนก็ได้กดคำว่ากู้คืนเขาก็ให้คุณเลือกรูปนั่นแหละก็ไม่เหมือนก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> คุณก็กดติ๊กเอาคุณจะติ๊กอะไรคุณก็ติ๊กเนี่ยก็จะมีวงกลมให้คุณติ๊กเนี่ยตรงนี้คุณจะกู้คืนรูปไหนคุณก็ติ๊ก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 มันก็กู้คืนนั่นแหละอันนี้ก็เป็นวิธีการกู้ไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอจากในไฟล์ใน Gallery Go ในเครื่อง Moto G20 ที่เป็น Pure Android ก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ